ครับกับสวัสดี FC ทางช่องนะครับของเซียนนาดีพารวยสุขุสุคนนะครับ เอารอบนี้นะครับมาตามกันอีกนะครับลาวพัฒนา อาจารย์อปากน้ำนะครับมาแล้วนะครับ ท่านอาจารย์อปากน้ำนะครับเพิ่นส่งตัวเลขแนวทางมาให้เซียนนาดีนะครับ ครับของรอบที่แล้วนะครับของท่านอาจารย์อปากน้ำก็เขาเลขวิ่งนะครับเด้อ เลขวิ่ง3นะครับ ครับเขาเลขวิ่ง3ของเพิ่นนะครับ เอามาตามต่อกันรอบใหม่นะครับเนาะลาวพัฒนาอปากน้ำนะครับ หาข้อมูลก่อนครับ อาจารย์อปากน้ำอยู่ใส่ข้อมูลเก่า ตัวเลขรัฐบาลไทย ครับเมื่อนี้ก็จะขึ้นไป ให้ทำคลิปนะครับอยู่ ถ้ำหมาจอกนะครับ ถ้ำหมาจอกหรือว่าถ้ำหมาแหงนนะครับ ครับเจ้าหน้าที่ก็จะไปตามให้พี่น้องเฮานะครับ ครับก่อนเฮาสิมาเบิ่ง ตัวเลขนะครับรอบใหม่ของ ท่านอาจารย์ออกปากน้ำนะครับก็มาเบิ่งผลหวยลาวออกสักก่อนนะครับเนาะนี่ครับผลหวยลาวออกรอบที่แล้วนะครับ ผลหวยลาวรอบวันที่13กันยายน2566นะครับ ลาวพัฒนาเลขที่ออกนะครับ308831นะครับ เลขท้าย3ตัวกับ831นะครับส่วนเลขล่างออก88นะครับออกเบิ้ลพี่น้อง เอามาตามต่อกันรอบใหม่นะครับเนาะ ครับเจ้าหน้าที่ขออนุญาตเขียนไว้ทางข้างก่อนนะครับบ่ถนัดนะครับ ครับรอบนี้นะครับของท่านอาจารย์ออกปากน้ำตัวเลขของเพิ่นมา โอ้รู้สึกว่าเพิ่นมั่นใจครับรอบนี้นะครับ ครับแต่ว่า FC เฮาก็ใส่พิจารณาเบิ่งนะครับเด้อตัวเลขแนวทางแต่ละอาจารย์ใดนะครับ ตัวเลขวิ่งเพิ่นชนกันก็มีโอกาสมาหลายนะครับ อปากน้ำลาวพัฒนาอปากน้ำ พัฒนาปากน้ำ ครับระบายสีไปพร้อมนะครับ ขีดเส้นใต้ไปพร้อมนะครับ วิ่งลูดนะครับบนล่างนะครับ วิ่งลูดบนล่าง ครับ ครับวิ่งลูดบนล่างนะครับ5กับ6นะครับ วิ่งลูดบนล่าง5กับ6นะครับ5กับ6จับคู่นะครับ51นะครับ52นะครับ51 52นะครับ60 61นะครับ51 52 60 61นะครับ62นะครับ ชุดตัวกันนะครับตัวกันมีด้วยครับเด้อ ตัวกันนะครับ มี27กับ17นะครับ ครับขีดเส้นใต้ไว้สีน้ำเงินนะครับ27กับ17ตัวอันนี้เป็นตัวกันนะครับ ตัวกันนะครับท่านอาจารย์เพิ่นว่านะครับ ถ้า6ไม่มานะครับ ถ้า6บ่มานะครับ7จะมาแทนทันทีนะครับ ระหว่าง61นะครับ62นะครับถ้า6บ่มานะครับ ก็คือตัว7นะครับตัวกันของเพิ่น สิมาเข้าจังซี่เลยนะครับ ครับให้พี่น้องเฮาแคปหน้าจอไว้ก่อนครับเดี๋ยวเซียนนาดีสิบรรยายให้พี่น้องเฮาฟังไปนำกันนะครับ ครับสำหรับวันศุกร์ที่13กันยายน2566นะครับ ลาวพัฒนาท่านอาจารย์อ.ปากน้ำนะครับ ครับวิ่งลูดบนล่างนะครับ5กับ6นะครับ5กับ6นะครับ จับคู่นะครับ51 52เป็นตัวเด่นนะครับเด้อ51 52นะครับขีดเส้นใต้สีแดงไว้นะครับ60 61 62กับตัวเด่นนะครับสำหรับมาหลัก6นะครับ ถ้ามาหลัก6นี่จะเป็น60 61 62นะครับ ตัวกันนะครับถ้าบ่มา6 7จะมาแทนนะครับก็คือตัวกันนะครับ ตัวกัน27กับ17นะครับ ครับให้พี่น้องเฮาจดไว้เด้อพี่น้องท่านใดที่แคปหน้าจอบ่เป็นนะครับ จดเอานะครับ ครับก็ขอขอบบุญขอบคุณนะครับท่านอาจารย์อปากน้ำนะครับที่ส่งตัวเลขแนวทางมาให้เซียนนาดีนะครับ ให้ลงให้พี่ให้น้องเฮานะครับ ลงให้พี่ให้น้องเฮาเลย เอาไปลุ้นไปเสี่ยงกันนะครับ ครับสำหรับตัวเลขนะครับทางช่องก็นำเสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับเด้อ ทางช่องนำเสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับบ่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันแต่อย่างใดนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ ขอให้พี่น้องเฮาโชคมันไปร่วมกันกับลาวพัฒนาอาจารย์อปากน้ำนะครับ ครับเดี๋ยวจะเอาหลักฐานให้เบิ่งนะครับเด้อ หลักฐานท่านอาจารย์อปากน้ำนะครับ หลักฐานท่านอาจารย์อปากน้ำนะครับ <coughs> นี่นะครับท่านอาจารย์อปากน้ำส่งมาให้นะครับ ลาวอปากน้ำครับเนี่ยท่านส่งมาให้ 51 52 60 61 62ตัวกัน27กับ17นะครับ ครับรอบนี้ก็ขอให้โชคมันไปนำกันกับลาวพัฒนาท่านอาจารย์อปากน้ำนะครับ ครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับท่านที่เข้ามาแล้วนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะให้เซียนนาดีเด้อพี่น้องนะครับท่านที่เข้ามาใหม่นะครับกด ติดตามไว้นะครับแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเด้อจะได้เห็นคลิปใหม่ๆครับ <coughs> ก็ขอกราบขอบพระคุณล่วงหน้านะครับสำหรับพี่น้อง FC เฮาที่กดไลค์กดแชร์ให้นะครับ โดย เซียนนาดีก็สิมีโอกาส ตอบแทนพี่น้องเฮาไปยังซีอยู่ตลอดนะครับ เพราะแต่ว่าพี่น้องเฮานี่อยู่ข้างๆนำกันไปตลอดนะครับเซียนนาดีสิหาหม่องเด็ดๆดังๆมาให้พี่น้องเฮานะครับเพราะว่าสิเป็น หวยรัฐบาลไทยนะครับหวยรัฐบาลลาวนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับเซียนนาดีก็ไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ